เชื่อเปล่า ว่าหนูอะ ตั้งแต่เกิดมานะ ไม่เคยได้รับ การ take care ดูแลเอาใจใส่จากใครเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบพ่อของลูกหรือผู้ชายที่เข้ามาจีบคนไหนก็แล้วแต่ ไม่เคยมีคนไหนที่แบบ ตั้งใจเข้ามาแบบ อยากดูแลเรา เอ่อ คอย take care เรา คอยช่วยเหลือ support เป็นเพื่อนที่ดีและเข้าใจเรา หนูไม่เคยเจอคนแบบนี้เลย มัน มัน มันก็เลยเป็นแบบอีกสิ่งหนึ่งที่ ไม่ ไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษ เพราะว่าไม่เคยเจอคนที่ ที่เป็นแบบนี้เลย ยังไม่เคยเจอผู้ชายที่แบบ คอย take care ดูแลเอาใจใส่เราจริง ๆ อะ คน คนอะนะ ถ้าแบบเขาจะจีบเรา เขาชอบเราอะนะ ถ้าเขาชอบเราอย่างจริง ๆ ที่เราพูดอะ คนถ้าเขาใส่ใจอะ เขาจะไม่มานั่งถามเราอยู่หรอกว่า ชื่ออะไร บางคนอยากจะจีบเรานะ แม้แต่ชื่อเรายังไม่รู้เลย คือทั้งๆที่แบบข้อมูลเราอะก็เป็นสาธารณะ แต่คอยมานั่งถามแต่แบบ เรื่องที่แบบมันเป็นพื้นฐานเบสิกที่แบบ คือฉัน เอ่อ ไม่สมควรจะถามอะ เออ กินข้าวยัง ไปไหน ทำอะไรอยู่ ชื่ออะไร บ้านอยู่ไหน คนเราถ้ามันมีความใส่ใจอะนะ ชอบใครรักใครเราก็ต้องอยากรู้ดิ เฮ้ย เออ บ้านเขาอยู่ไหน เขาชื่ออะไรนะ เราสมควรทักแบบไหนให้เขาประทับใจ เราสมควรใส่ใจเขายังไง เราสมควรที่จะแบบ เอ่อ พูดคุยยังไงกับเขาให้เขาแบบอยากตอบเรา อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วซึ่งแต่ละคนที่ทักมามีแต่คนที่แบบเห็นแก่ตัว มีแต่คนที่แบบต้องการแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ มันก็เลยมีแต่ มันก็เลยแบบ เออ ไม่ได้ ไม่ คือเราไม่ได้อยากได้คนพวกนี้เข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้น อีคนประเภทพวกเนี้ยก็คือแบบโดนตัดทิ้งหมดอยู่แล้ว คือทักมาเยอะมากแต่แบบ ก็เท่านั้น เออ ผู้หญิงอะมันก็ต้องแบบ แพ้คน take care แพ้คนดูแลเอาใจใส่ แพ้คนดูแลเก่ง ผู้หญิงทุกคนน่ะ แพ้ผู้ชายที่ดูแลเก่ง เอาใจเก่ง อย่าว่าแต่ผู้หญิง ผู้ชายเองก็ชอบคนที่ ผู้หญิงที่เอาใจเก่งเหมือนกัน ซึ่งแต่ละคนที่เข้ามาจีบแบบไม่ได้เอาชนะใจด้วยการแบบ take care ดูแล แต่ แต่สักแต่ว่าจะแบบ ฉันจีบเธอ ฉันอยากได้เธอ ฉันต้องการเธอ คือแบบเว่นเวอร์เกินไปอะ แสดงความต้องการชัดเจนจนแบบ มันดูเป็นพวกมาตรฐานไป เกินไปอะ เออ มันจะเป็นแบบ แบบนั้น มากกว่า พอเราแบบไม่ได้รับความ เทกแคร์ ไม่ได้รับการดูแล เราก็เลยรู้สึกแบบ โอ้ คนพวกนี้กลายเป็นคนที่แบบน่ารำคาญ เวิ่นเว้อ เลอะเทอะ วัน ๆ เอาแต่แบบ ขอคุยด้วยไหมครับ ขอเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ รักนะครับ รักยังไง รักทำไม รักเพื่ออะไร รักกี่โมง มันก็เลยรู้สึกแบบว่า อะไรเนี่ย ชีวิตกูต้องมาเจอแต่คนบ้า ๆ บอ ๆ โรคจิตแบบนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย มีเจอแต่คนอะไร ก็ไม่รู้อะ เออ ชีวิต ชีวิตฉันมันจะไม่เจอคนดี ๆ ที่แบบ เขาแบบ อยากทะนุถนอมเรา เขาอยากรักเรา เขาอยากเก็บรักษาเราไว้เลยเหรอ คือ คือเคยถามว่า ฉันไม่ดีตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือแบบ อืม ฉันไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ดีใน ในแบบที่คนอื่นต้องการ คือฉันดีในแบบของฉัน ก็เลย ก็เลยยังไม่มีใครเข้าตาเรา ก็เลยไม่รู้ว่า คือแบบ เอ่อ จะว่าตัวเองไม่ดีพอก็ ก็ไม่ใช่ เราก็ต้องเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนว่า เฮ้ย ฉัน ฉันก็ว่าฉันแบบมีดีนะ คือคนเข้าหามากมาย แต่ เอ่อ ไม่ได้อยากที่จะแบบ คนส่วนใหญ่อยากได้อะ แต่พอได้แล้วไม่เคยคิดที่จะรักษา เพราะฉะนั้นแล้วก็คือแบบว่า ก็ขอไม่เสียเวลากับใครที่แบบ เข้ามาแบบแนวเนี้ย เข้ามาทักหาเพื่ออยากได้ หรือต้องการเพียงแค่ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง อืม ตั้งแต่ที่เจอผู้ชายมายังไม่เคย เจอใครที่แบบ ฝนตกแล้ว เจอใครที่แบบจริงใจ รักเราจริง ๆ มีแต่เข้าหาเราเพื่อผลประโยชน์ในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น นี่แหละ คือเจอแต่คนแบบเนี้ย แล้วคือแบบ <tsk> เฮ้ย แล้วฉันจะมีผัวกี่โมง เออ ฉันก็ไม่มี ถ้าแบบ ถ้ามีแล้วมันไม่ดี ฉันก็ไม่มีดีกว่า ฉันก็อยู่คนเดียวได้ ฉันก็อยู่แบบสวย ๆ เลิศ ๆ ของฉันไปอะเนาะ เออ ในเมื่ออยู่คนเดียวฉันก็ไม่ได้ตาย ฉันก็มีความสุขดี แล้วฉันก็รู้สึกแบบ ฉันยัง ตัวของฉันยังมี คงจะมีค่าสำหรับแค่ใครคนเดียวที่อยากจะได้และอยากจะรักษามันเท่านั้น เออ เก็บใจไว้รอคนที่พอดี เท่านั้นแหละ เนาะ เก็บใจเลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ไม่รู้ใคร ไม่รู้ใคร ไม่รู้ว่าชาตินี้ฉันจะมีใครเป็นแฟนหรือเปล่า โอเค อยู่คนเดียวได้ ไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับลูกชายสุดที่รักของฉัน